ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อที่รุนแรงและมีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ทั่วโลก ซึ่งมีการระบาดตามฤดูกาลและมีสองสายพันธุ์หลักคือ A และ B ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน การเข้าใจความแตกต่างของทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นสิ่งสำคัญในการจัดการและป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ สายพันธุ์ A ก่อให้เกิดการระบาดใหญ่ Pandemic สายพันธุ์ A มีศักยภาพในการก่อให้เกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลก ซึ่งเป็นไวรัสที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมสูง Antigenic Shift และ Drift ทำให้สามารถพบได้ในสัตว์หลายชนิดเช่นนกและสุกร ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ ข้ามสายพันธุ์ ที่อาจส่งผลให้เกิดการระบาดใหญ่ ได้ส่วนใหญ่มักทำให้เกิดอาการที่หลากหลาย และรุนแรงกว่าสายพันธุ์ A ก็มีการแบ่งตัวออกเป็นสายตระกูลหลายชนิด เช่น วิทอ อี อาร์ และยมกท สายพันธุ์ B ก่อให้เกิดการระบาดตามฤดูกาล Epidemic สายพันธุ์ B มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่ต่ำกว่า สามารถพบเฉพาะในมนุษย์ เป็นหลักแม้ว่าอาการโดยทั่วไป อาจไม่รุนแรง เท่าสายพันธุ์ A แต่ก็สามารถทำให้เกิดอาการที่รุนแรงได้เช่นกัน ซึ่งสายพันธุ์ B ก็แบ่งตัวออกเป็นสายตระกูลหลักคือวิทอ อี อาร์ และยมกท สาเหตุและช่องทางการแพร่เชื้อ การติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ทั้งสายพันธุ์ A และ B มีสาเหตุ จากการสัมผัสกับไวรัสอินฟลูเอนซาซึ่งจะแพร่กระจายจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งผ่านทางละอองฝอยที่มาจากการไอจามหรือพูดคุยของผู้ติดเชื้อนอกจากนี้ยังสามารถติดเชื้อได้จากการสัมผัสพื้นผิวที่มีไวรัสปนเปื้อนเช่นลูกบิดประตูแล้วนำมือที่สัมผัสเชื้อมาสัมผัสบริเวณตาจมูกหรือปาก บทบาทของอาหารในการฟื้นฟูร่างกาย แม้ว่าไม่มีอาหารใดที่สามารถรักษาไข้หวัดใหญ่ได้ โดยตรงแต่การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และบรรเทาอาการในระหว่างการเจ็บป่วยอาหารที่ควรเน้น รับประทานคือการได้รับน้ำและของเหลว ให้เพียงพอตลอดวันเช่นน้ำเปล่าน้ำซุป หรือชาสมุนไพรเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ รวมถึงการบริโภคโปรตีนคุณภาพดีเช่นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่ และธัญพืชเพื่อช่วยในการซ่อมแซมและสร้างเซลล์ผลไม้ และผักที่อุดมด้วยวิตามินซีเช่น ส้มฝรั่ง และผักใบเขียวจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงคืออาหารรสจัดหรือเผ็ดจัดที่อาจระคายเคืองลำคอรวมถึงเครื่องดื่ม ที่มีน้ำตาลสูงแอลกอฮอล์และคาเฟอีน ซึ่งอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำมากขึ้น และชะลอการฟื้นตัว วิธีป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ วิธีป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี ซึ่งวัคซีนจะครอบคลุมทั้งสายพันธุ์ A และ B ที่คาดว่าจะระบาดในฤดูกาลนั้น นอกจากนี้การรักษาสุขอนามัยที่ดีเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ โดยต้องหมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ หลีกเลี่ยงการนำมือมาสัมผัสใบหน้าสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ในที่แออัดหรือเมื่อเริ่มมีอาการป่วยรวมถึงการรักษาสุขอนามัย ในการไอหรือจามโดยการใช้ทิชชู่หรือต้นแขนปิดปากและจมูก เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ แนวทางการรักษาและการดูแลตนเอง การรักษาไข้หวัดใหญ่มุ่งเน้นไปที่การบรรเทาอาการและการป้องกันภาวะแทรกซ้อน ผู้ป่วยควรพักผ่อน ให้เพียงพอและดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวอย่างเต็มที่สามารถใช้ยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้และบรรเทาอาการปวดเมื่อยในผู้ป่วยบางรายที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงต่อภาวะแทรกซ้อน เช่นเด็กเล็กผู้สูงอายุหรือผู้มีโรคประจำตัวอาจต้องใช้ยาต้านไวรัส เช่นโอเซลทามิเวีย ซึ่งจะได้ผลดีที่สุดเมื่อเริ่มใช้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกที่มีอาการ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือไม่ควรซื้อยาปฏิชีวนะมารับประทานเอง เนื่องจากยาเหล่านี้ใช้ในการรักษาเชื้อแบคทีเรียไม่ใช่ไวรัสไข้หวัดใหญ่